มาต่อที่รายการที่ 16 วันที่ 17 มกราคม เริ่มต้นด้วยการเข้าที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ เลือก Workflow ไปเลือกที่ใบรับวางบิล ตรงนี้เป็น Flow 2 เราใช้อยู่ที่ step ที่ 1 เลือกตรงนี้ได้ title ตามนี้แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น เพราะว่ามีรายการเดียว กดโอเคไปเลยนะ มาถึงตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ F3 เพิ่มเลขที่ไม่ต้องใส่ แต่ว่าเลขที่อ้างอิงมีตามโจทย์ L 001 วันที่ 17/01/58 นี่และผู้ขายชื่อผู้ขายคือ LV LV โอเค ก็ได้ตามนี้แล้วเนี่ย มาดูว่าวันวางบิลกับวันนัดชำระเนี่ยตรงกันหรือเปล่า เพราะว่าวันวางบิลวันที่ 17 ถูกต้อง แต่ว่าบริษัทเนี่ยรับวางบิลและรับชำระวันที่ 28 อย่างเงี้ยก็เปลี่ยนเป็น 28/01/58 โอเค ตรงนี้ก็จะถูกต้อง มาดูรายการที่ 1 กดจุด enter 5001 ขึ้นมา โอเค ตรงนี้กด yes โอเค ก็จะได้ 2 รายการตามนี้เป็นอันถูกต้องเรียบร้อย ถ้าถูกต้องแล้วเนี่ยก็กด F10 บันทึกได้เลย ไม่พิมพ์ ก็ทำเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จรายการที่ 16 ของวันที่ 17 เป็นที่เรียบร้อย